สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในรายการเปา Gamer̒ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาก็ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรหรอกครับ วันนี้จะมา สอนทำ คลิปลง YouTube นั่นเองครับ แหมสุดยอด YouTube คุณต้องสมัครแล้วนะฮะสมัครแล้ว สมัครแบบยังไงอะ เหมือนกับว่า ยังไงดีวะ บางคนอ่ะพอเรากดไลค์มันก็จะมีให้ลงชื่อเข้าใช้ บางคนก็กดไลค์ แล้วออกมา กดไลค์อ่ะมันก็จะมีลงชื่อเข้าใช้ พอเราออกมาทีมันก็กดไลค์ให้แล้ว ต้องกดที่ความคิดเห็นนะมันก็จะให้ใส่ ยังไงอ่ะ นั่นแหละ มันจะมีให้ลงชื่อเข้าใช้อ่ะคนที่ยังไม่ลงชื่อเข้าใช้ YouTube อ่ะก็ทำลงไม่ได้นะ มาแต่จะสอนใช้โปรแกรมอะไรอ่านหน้าจออยู่ โปรแกรมอะไรอ่ะ ก็อ่านไม่ออก S H O U เฉา เฉาอะไรไม่รู้อ่านว่าเฉาผมอ่านว่าเฉาอะ เนี่ยคุณเข้ามาคุณก็จะเจอเนี่ยอันแรกเลยคุณกดเข้าไป เนี่ย นี่นะฮะ เนี่ยผมก็ใช้โปรแกรมนี้อัดคลิปอยู่ตอนเนี้ยเนี่ย เหมือนกันเปรียบ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวฮะ นี่นะ คุณใครโหลดเสร็จแล้วก็เปิดแม่งเลยสัตว์ อ่ะนี่เข้ามาก็จะเจอ แบบนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวค่อย ดูเข้ามาแล้ว สมมติคนเข้ามาก็ต้องไม่มีคนเข้ามาแล้วมันก็จะมีเป็นรูปยังไงอ่ะ มันก็จะเป็นรูปไอ้ตัวเนี้ยขึ้นให้แต่ว่ามันก็ยังไม่มีอะไร เนี่ย เวลามันขึ้นให้ มันยังไม่มีอะไรหรอก แล้วพอเราคุณออกอะ มาคุณออกแล้วมาอันนี้ผมอัดอยู่มันก็เลยไม่มีเนี่ย เข้ามามันก็ไม่มีอะไรพอเราคุณออกมามันก็จะเจอไอ้ตัวนี้อยู่อะ มันจะเป็น ยังไงวะ ให้กดที่มันเป็น รูปยังไงวะ ที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมประมาณเนี้ยนั่นแหละกดเข้าไปมันก็จะทำการอัดหน้าจอเหมือนผมให้เนี่ยประมาณเนี้ย แล้ว เนี่ย เข้า YouTube เลย นะ YouTube ครับรอแป๊บนึงครับ เน็ตช้า ไม่ใช่เน็ตหรอก Wi-Fi มันช้า เห็น Wi-Fi เต็มอย่างนั้นจริงเนี่ยมาโคตรช้าโอเคมาละ ครับ คุณเข้า YouTube เสร็จแล้วคุณเข้าไปที่ ไอเนี่ยของตัวเองเนี่ยหมายของผมชื่อเปา Gamer̒ ค่ะ นี่นะฮะ แล้วคุณก็กดวิดีโอของฉันถ้าเกิดว่าของใครยังไม่มีนะฮะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าของใครยังไม่มีมันก็จะเป็นเปล่าๆไม่มีอะไรใช่ไหมคุณเห็นมุมขวาบนไหมตัวแรกแล้ว ที่มันขึ้นอย่างนั้นนะแล้วว่าดาวน์โหลดคลิป มันก็จะมีให้เลือกเนี่ย แกลเลอรี่ เนี่ยฮะ มันก็จะมี เนี่ยคลิป ที่คุณ มีอยู่ หรือไม่ก็คลิปที่คุณอัดด้วย โปรแกรมอันนี้แหละ ใครอัดเสร็จแล้วก็กดตรงเนี้ยที่มันเป็นสองแท่ง อย่างนั้นแหละ ผมก็ นี่นะกดตรงเนี้ยมันก็จะ กดเข้าไปยังไงอะ โอเคเดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็ได้ อ่ะประวัติการเข้าชม ไม่ใช่เด้ ผิดอันวิดีโอของฉัน อ่ะแกลเลอรี่ กดเข้าไป วิดีโอที่คุณอัดด้วยโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว นี่นะฮะ สมมติผมจะเอาอันนี้ ผมเลือกอันนี้ สมมตินี่ผมเลือกอันนี้นะโอเค เมื่อนี้เนี่ยเข้ามามันก็จะเป็นอย่างเงี้ย มันก็จะให้เขียนชื่อคลิป ใต้ล่างคำอธิบาย ที่ว่าเขียนใต้ล่างคลิปแบบประมาณเนี้ย นั่นแหละ ก็จะมีสาธารณะ ถ้าคุณกดเข้าไปที่มันเขียนว่า สาธารณะค้นหาเลยดูได้ แท็กแล้วก็เขียนว่าอะไรก็ได้ผมเขียนกากทุกคลิป เนี่ยอ้าวมีคนดูแล้วเหรอเพราะว่าผมทำกอรินาแก๊ส แล้วก็ไม่มีอะไรทำอีกชื่อพวกคนดีเลยสัก ก็เป็นอะไรประมาณนี้แหละ สอนทำคลิปลง YouTube เพราะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเนี่ย เหมือนที่ผมบอกว่าพอจบคลิปนะกดไอ้สองแท่งใกล้ๆกับกระบาด แล้วพอเราคุณจะอัดหน้าจอมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ มันอยู่ประมาณ ใกล้กากบาทนั่นแหละ มันตัวเนี้ยใกล้กากบาทก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ